สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดและก็นักพัฒนา EA ทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะแจกกลยุทธ์การเทรดทองคำนะครับด้วย Fractal Indicator นะฮะ โดยกำไรที่ทำได้ภายใน สาม ปีนะครับก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง นอกจากกลยุทธ์ที่ผมจะแจกกันในวันนี้นะครับ ก็ยัง มีการแชร์นะครับเทคนิคนะครับการใช้บล็อกต่างๆใน fxDreema สำหรับ ใช้ Fractal Indicator โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างนะฮะจากการใช้บล็อก Condition ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะต้องใช้บล็อกอะไรยังไงนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ยังไม่รู้จักกับ Fractal Indicator นะครับ ผมอาจจะเกริ่น ให้ทราบนิดนึงแบบนี้นะครับว่าตัว Fractal Indicator นะครับจะถูกพัฒนาโดยคุณบิลวิลเลียมนะครับ ดังนั้นนะครับเวลาเราเรียกใช้งาน Indicator นะครับ เราก็จะเข้าไปที่ Insert นะครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ในเมนู Indicator นะครับ จากนั้นนะครับ สกรอเมาส์ลงมานะครับ จะเห็นในหมวดหมู่ของ Bill William นะครับ เราก็เข้าไปหนึ่งทีนะ แล้วเราก็จะเห็น ตัว Fractal ตรงนี้นะครับ ให้เรากดหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลือกสีเลือกความหนาของ ตัวแสดงผลนะครับ มันก็จะออกมาให้เห็นเป็นตัวลูกศรแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัว Fractal Indicator นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ หลักการทำงานง่ายๆของมันเลยนะครับ ก็จะเป็นการดู pattern นะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผมจะเอาให้ดูนะ ก็จะเป็น pattern ที่สมบูรณ์แบบหรือว่าเป็น pattern ในอุดมคติสำหรับเจ้าตัว Fractal Indicator นะครับ มาดูในฝั่งของ Fractal Up กันก่อนนะครับ Fractal Up คืออะไรนะ Fractal Up มันก็คือ อ รูปแบบนะครับที่บ่งบอกเราว่า ราคาเนี่ยอาจจะมีการ bias จุดกลับตัวนะครับ ให้ราคาวิ่งลงมานะครับ ซึ่ง วิธีการเปรียบเทียบนะครับของ Indicator ตัวนี้นะครับ เราจะยึด candlestick หรือว่าแท่งเทียนตรงกลางตรงนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็เอาแท่งเทียนตรงกลางนะครับ มาเปรียบเทียบกับแท่งเทียนก่อนหน้า อีกสองแท่งนะครับ แล้วก็แท่งเทียน ในฝั่งของด้านขวาอีกสองแท่งนะครับ ในส่วนของ Fractal Up นะครับ ราคาที่เขาจะนำมาเปรียบเทียบนะครับ จะเป็นราคาสูงสุดของแท่งเทียนนะฮะ ก็คือว่าอันนี้ก็จะผมให้เป็นแท่งเทียน N แล้วกันนะครับ เขาก็จะเปรียบเทียบแบบนี้ครับว่าถ้าสมมุติแท่งเทียน N ตรงนี้นะครับ มีราคานะครับ ราคาสูงสุดนะครับ มากกว่านะครับราคาสูงสุดของแท่งเทียนก่อนหน้า หนึ่ง แท่งนะครับ และถ้าแท่งเทียน N ตัวนี้นะครับ ราคาสูงสุดอยู่ตรงนี้นะครับ มีค่ามากกว่าราคาสูงสุดของแท่งเทียนก่อนหน้าสองแท่งที่ สอง ตรงนี้นะครับ ให้ ตีความครึ่งหนึ่งนะครับว่าอาจจะเป็น fractal up นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบอีก สอง แท่งเทียนในฝั่งด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าสมมุติแท่งราคาสูงสุดของแท่งเทียน N นะฮะ มีค่ามากกว่านะครับราคาสูงสุดของแท่งเทียนตรงนี้และแท่งนี้นะครับ ก็หมายความว่ามันเกิด pattern fractal up อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ โดยที่สีของแท่งเทียนนะครับจะไม่มีผลใดๆนะครับกับ indicator ตัวนี้นะครับ เมื่อเกิด pattern แบบนี้แล้วนะครับ indicator จะขึ้น symbol นะครับ เป็นลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้ให้เรานะครับ ก็อนุมานได้นะครับว่า ตรงนี้จะเป็นจุดกลับตัวของราคาแล้วนะครับ แล้วก็ทำในทิศทางตรงกันข้ามนะครับสำหรับ fractal down นะครับ หลายๆคนนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะสงสัยนะครับว่า อ้าวแล้วแบบนี้มันก็จะเป็นการ เกิดขึ้นที่ช้าหรือว่าที่เราเรียกกันว่า lagging หรือเปล่านะฮะคำตอบก็คือถูกต้องนะครับ แต่นะวิธีการใช้งานของมันนะครับ มักจะนิยมใช้ใน time frame ใหญ่ๆนะครับ อาจจะเป็น สี่ ชั่วโมงหรือว่า day one นะครับ ก็จะมีความแม่นยำแล้วก็เก็บ กินกำไรในใน ระยะทางที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียของ indicator ตัวนี้นะครับ แต่สำหรับนะครับกลยุทธ์ที่ผมจะมาแจกให้เพื่อนๆในวันนี้นะฮะก็จะเป็นการใช้นะ Fractal Indicator และ เอส เอ็ม เอ Indicator นะครับ โดยที่ เอส เอ็ม เอ เนี่ยผมจะใช้ใน period ที่ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ step แรกนะครับ step แรกนะครับสำหรับกลยุทธ์นี้นะครับ ให้เราดูนะครับ เส้น เอส เอ็ม เอ ก่อนนะครับ อันนี้ผมอาจจะเขียนผิดก็ต้องขออภัยนะครับ step แรกนะครับ ให้ดูเส้น เอส เอ็ม เอ ก่อนนะครับ ถ้า เส้น เอส เอ็ม เอ นะครับ ออยู่ต่ำกว่าราคา ปัจจุบันนะครับ หรือ ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ นะครับ เราจะ bias ให้เป็น เทรนขาขึ้นทันทีนะครับ step ที่สองนะครับ เมื่อเกิด fractal down แบบนี้นะครับ fractal down แบบนี้นะครับ ก็จะให้เราเข้า buy ทันทีนะครับ ให้เราเข้า buy ทันที โดยที่ ที พี กับ เอส แอล นะครับ ผมจะตั้งตามความผันผวนของตลาดที่เกิดขึ้นณขณะนั้นๆนะครับ ถ้าตลาดมีความผันผวนมาก ที พี ของผมก็จะกว้างขึ้นนะครับ ถ้าตลาดมีความผันผวนน้อยนะครับ ที พี ของผมก็จะแคบลงมานะครับ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ และจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าถึงแม้ว่าตรงนี้เนี่ยจุดเข้าของเราเนี่ยจะเกิด pattern down นะครับ แต่มันไม่ใช่ pattern ที่สมบูรณ์แบบนะครับ มันจะไม่เหมือน pattern ตรงนี้นะครับ เนี่ยแบบ down แบบนี้สวยๆแบบนี้มันจะไม่ใช่นะครับ แต่เมื่อเรานำหลักการตรงนั้นเนี่ยมาเปรียบเทียบนะครับ มันก็ยังจะเข้า gap อยู่นั่นเองนะครับอ่ะเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะแท่งเทียนหลักคือตรงนี้นะครับ ที่เกิด fractal down นะครับ เราก็มาดูราคาต่ำสุดของอ่าแท่งเทียน N ตรงนี้นะครับ เทียบกับแท่งเทียนก่อนหน้านะครับ ก็ปรากฏว่าแท่งเทียน N ตรงนี้นะครับ มีต่ำกว่า มีค่านะครับ มีค่าน้อยกว่าแท่งเทียนก่อนหน้าและแท่งเทียนก่อนหน้าอีกนะครับ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ และลองเปรียบเทียบกับอีกสองแท่งเทียนตรงนี้ดูนะครับ มันก็จะมีค่าต่ำกว่าแท่งแท่งเทียน อ่า แท่งนี้แล้วก็ต่ำกว่าแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ มันจึงเกิด fractal down ตรงนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อนจุดด้อยของ indicator ตัวนี้ก็ว่าได้นะครับ ทำให้อาจจะบอกจุดที่ไม่ได้แม่นยำมากนักนะฮะ ซึ่งวิธีการแก้เนี่ยสามารถปรับใช้นะครับในในส่วนของ indicator ที่เราจะนำมาเขียนอื่นๆได้ในอนาคตนะครับ ซึ่งจะทำอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับการ backtest นะครับของ Fractal EA ตัวนี้นะครับ ผมได้การทำการทดสอบนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ได้กำไรมานิดหน่อยนะครับ ก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆก็ถ้าเกิดต้นทุนเยอะนะครับ ก็ถือว่ากำไรมากกว่าหุ้นปันผลหลายๆตัวเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนดอดาวนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ถือว่ายังมีแกลบช่องว่างให้เรา แล้วก็อาจจะให้เพื่อนๆสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้อีกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเขียน EA แบบนี้นะครับใน fxDreema ทำยังไงนะ ใช้บล็อก condition ที่ไม่ใช่บล็อก condition ทั่วไปนะครับ แต่ใช้บล็อกไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวิธีเขียนนะครับ EA นะฮะใน fxDreema นะครับ จะใช้บล็อกที่ค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมได้ modify เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของการออก lot size นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละขั้นตอนนะครับ ว่าทำอะไรยังไงบ้างนะฮะ อันดับแรกนะครับ เราลองมาดูในส่วนของ constant ก่อนนะครับ constant ตัวแรกนะครับ ผมจะใช้เป็น เอ็ม เอ period นะครับ ก็กำหนดไปเป็น ห้าสิบ นะครับ โดยที่นะครับ int นะครับ จะเป็น data type นะครับ ส่วนนะส่วนของ lot size นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วเราก็จะมีในตัวของ multiplier lot loss นะครับ ซึ่งกำหนดตรงนี้เนี่ยจะเป็น สอง หรือว่าเป็นเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ นี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ รู้สึกว่าผมจะกำหนดเป็น เจ็ด นะครับ เจ็ดอ่าตรงนี้เป็น เจ็ด เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นการแพ้ต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวก็จะกำหนด lot size แบบว่าถ้าสมมุติเราแพ้ต่อเนื่อง เจ็ด ครั้งนะครับ ให้เราออกหลอตเจ็ดเท่านั่นเองนะครับอ่าผมจะทำแบบนี้นะ แล้วก็จะกำหนดตัวแปรนะครับอ่าอีก สอง ตัวนะครับ เป็น เอส แอล volatile นะ แล้วก็จะกำหนดไว้ที่คูณ สอง นะครับอ่าแล้วก็จะมี ที พี volatile นะครับกำหนดไว้ที่คูณ สาม นะครับอ่าส่วน variable นะครับ ก็จะมี lot loss ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการคูณ lot กับตัวตัวตัว multiplier ตัวนี้นะครับอ่าโอเค เริ่มแรกนะครับ เราจะมาดูที่บล็อก no trade ก่อนนะครับอ่าบล็อก no trade ตรงนี้นะครับ เราก็จะบอก EA ครับว่าถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยยังไม่มีไม้ buy ไม้ sell นะครับ ให้ EA นะครับเข้าไปเช็คนะว่าราคานะครับ ราคาของราคาปิดของ candle หนึ่งนะครับ มีค่ามากกว่า เอส เอ็ม เอ แล้วหรือยังนะครับ ก็ถ้ามากกว่าก็แสดงว่าเป็น bias ขาขึ้นนะครับ ถ้าน้อยกว่านะครับ ก็เป็น bias ขาลงก็จะไหลเข้ามาในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ ในฝั่งขา buy นะครับ ในกรณีที่ราคานะครับอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นขาขึ้นให้นะครับ EA เข้ามาเช็คตรงนี้ครับบล็อกตรงนี้นะครับ เราจะไม่ได้ใช้บล็อก condition แบบนี้นะครับ ซึ่งบล็อก condition แบบนี้ทั่วไปไม่สามารถอ่านค่าของ fractal down ได้นะครับดังนั้นนะครับ เราจะใช้นี่นะครับ condition for indicator ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกในหมวดหมู่ของ indicator is visible นั่นเองนะครับ แล้วผมก็มาตั้งชื่อเพิ่มเติมนะครับว่าเป็น fractal down นะครับ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายนะครับ เมื่อกลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่ง โดยในละเอียดขอโทษนะครับ โดยในรายละเอียดของบล็อกตรงนี้นะครับนะ ผมก็จะตั้งแบบนี้ครับว่า ให้เลือก indicator นะครับ เลือกนะครับ fractals ตรงนี้นะครับ แล้วก็ fractal mode นะครับ เราก็จะเป็น fractal down แบบนี้นะครับ อ่า symbol ก็ปล่อยว่างไว้อ่า time frame ก็ปล่อยว่างไว้ได้นะครับ แต่ในของ candle ไอ ดี นะครับ ให้เรามองย้อนหลังนะครับ เป็น candle ไอ ดี สอง นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ fractal down ออกมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปใช้ once per bar นะครับ เพื่อให้ หนึ่ง บาร์เนี่ยเขาทำงานแค่ หนึ่ง ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับติ๊กก็จะไหลลงมาที่ เช็ค consecutive loss นะครับ ก็คือเช็คว่าตอนนี้เนี่ยมี การแพ้ต่อเนื่องนะครับ กี่ครั้งแล้วนะ ผมก็จะตั้งเอาไว้ว่า ถ้าเกิดมันแพ้ต่อเนื่องเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ ค่าที่ผมกำหนดไว้ตรงนี้ซึ่งคือ เจ็ด นะครับ ซึ่งคือ เจ็ด นะ ก็จะ ก็จะให้คำนวณ lot size นะครับ ให้ไหลมาด้านด้านสีส้มนะครับคำนวณ lot size ก็คือเอา initial lot size นะครับ คูณกับ multiplier ตรงนี้ แล้วก็เก็บตัวแปรนะครับ เป็น lot size ที่เราจะใช้ในอนาคตนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เข้ามาที่ buy now ตรงนี้นะครับ block buy now ตรงนี้นะก็ add ลงไปนะครับ add lot ที่เราเก็บคำนวณเอาไว้เมื่อกี้นะครับ ในส่วนของ ที พี เอส แอล นะครับ ต้องบอกว่าเราจะใช้ เอ ที อาร์ นะครับ ใช้ เอ ที อาร์ ในการกำหนด ระยะ ที พี เอส แอล ดังนั้นระยะ ที พี เอส แอล ของเราอย่างที่บอกมันจะขึ้นอยู่กับ volatile นะ วิธีการก็คือ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ คือปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูบล็อก buy แบบปกติก่อนนะครับ บล็อก buy ปกตินะครับ ที พี เอส แอล นะครับ มันจะขึ้นเป็น fix pip แบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรานะครับ กดลงมาที่ price action แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาที่ indicator นะครับ เลื่อนมาที่ average true length ตรงนี้นะครับ average true length นะครับ เราก็จะเห็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กำหนด period เองได้นะครับ เพื่อนๆอยากใช้ period ไหนก็แล้วแต่ ตามสะดวกตามกลยุทธ์เลยนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็มาคูณนะครับอ่าเราคูณกับตัวแปร constant ที่เราตั้งเอาไว้แบบนี้ได้เลยนะครับทำแบบเดียวกันกับ ที พี นะครับนะ เมื่อเข้า buy แล้วนะครับ ผมจะตั้งว่าอ่าโอเค ตอนนี้ reset variable แล้วนะครับ ให้กลับคืนสู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ อ่ากันหลอดเพี้ยนนะ แต่นะครับ ในกรณีที่เรายังไม่ได้แพ้ เจ็ด ครั้งหรือมากกว่า เจ็ด ครั้งนะครับ เราจะให้บล็อกเนี่ยวิ่งไหลมาเส้นเหลืองตรงนี้นะครับ โดยวิธีการกำหนดเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ เพียงแต่ว่าเราออก lot size ที่ใช้ค่า constant แบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้ครับก็ทำในทิศทางตรงกันข้ามนะครับกับฝั่งขา sell นั่นเองนะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไป backtest กันครับเอาละครับ อันนี้ผมก็ลง EA เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา backtest กันดีกว่าครับโดยที่ เอ็ม ที โฟร์ วันนี้นะครับ ผมเลือกใช้ของ ไอ ซี Market นะครับ ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่ได้มาตรฐานมี license จากหลายแห่งทั่วโลกนะครับ แล้วก็ได้คะแนนจากการรีวิวจาก Trustpilot ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อยู่กับไทยเรามานานแล้วแหละนะ เป็นกราฟที่มาตรฐานบน TradingView ก็มีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสนใจบน TradingView เนี่ย เดี๋ยวลองเข้าไปใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะ backtest แบบ Visual Mode นะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอน backtest เลยนะครับ ตอนนี้มันยังไม่มี indicator ใดๆขึ้นมานะครับ ผมจะ insert นะครับ ตามแบบที่ผมบอกมาเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะตั้งค่าแบบนี้นะอ่าตรงนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็จะ insert moving average มานะครับ period ที่ ห้าสิบ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการทำงานนะฮะโอเค นี่ก็อยู่เหนือนะครับ ราคาอยู่เหนือเส้นนะครับ ราคาอยู่เหนือเส้น เอ เอส เอ็ม เอ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกิด flatten down นะครับ ตรงนี้ให้เห็นนะครับ เราก็เข้า buy นะครับ ตรงนี้ค่า volatile นะครับ ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นก็จะ ที พี ไม่สูงมากนักนะครับนะนี่ก็ชน เอส แอล ไปแล้วหนึ่งทีนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นขาลงแล้วล่ะ มันก็ออกไม้ sell ให้เรานะครับวิ่งขึ้นไปชนนะครับ นี่ครับจุดอ่อนของมันนะ เนื่องจากว่ามันเป็น EA ที่ที่เป็น trend follower following นะครับ คือการเทรดตามเทรนนะครับ อันไหนที่เทรนไม่ชัด เทรนไม่จัดจ๋าอย่างเงี้ยมันจะชน เอส แอล บ่อยนั่นเองนะครับ แต่นี่เราก็เก็บไม้เก็บกำไรไปได้หนึ่งไม้นะครับ แพ้ไปแล้วสามไม้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะชนะอีกเมื่อไหร่นะครับ แกปหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆจะต้องเอาไปนำนำไปพัฒนานะครับ ก็คือในช่วงจังหวะของ การที่ไม่ได้เกิดแนวโน้มชัดเจนแบบนี้นะครับ เราจะสามารถ filter trend ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมีเทคนิคพิเศษนะครับ ซึ่งอยู่ในคอร์สเรียนของเรานะครับ ใครสนใจ เข้าไปซื้อคอร์สเรียนได้ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ที่ description นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ อาจจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้อีกอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ